ค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ได้คุย ไม่ได้คุยแบบนี้นานละ เอ้ย สวัสดีทุกคน ป้าอยากจะไลฟ์สดอะแต่ป้าทำไม่เป็น ทำแล้วมันไม่ผ่าน ก็เลยไม่ได้ไลฟ์ ก็เลยต้องลงคลิปเอา กวาดบ้าน แพ้ฝุ่น <laughs> น้ำลาย น้ำลายว่า ไอ้ ฟุดฟัดฟุดฟัดเลย เจอฝุ่นเข้าไปก็ฟุดฟัดฟูไฟ ดื่มกาแฟกันค่ะ ป้าตื่นสายตามเคย วันนี้วันพุธเนาะ วันพุธเช้าวันพุธตื่นสายอีกแล้ว อืม จะมาคุยเรื่องแรงบันดาลใจในการทำ YouTube ของป้า ป้า ทำ YouTube ครั้งแรก ตอนแรกก็ไม่ได้คิดจะทำหรอก ก็เล่นๆ เล่นๆก็คือ สมัคร แค่กดเข้าไปสมัคร ใน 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 YouTube เนี่ย กดเข้าไปใส่รูป ต่อจากอีกคนนึงที่เขาเป็นเจ้าของเครื่องเนาะ ก็สมัครเข้าไปลองดู แล้ว โอ้ย แพ้ฝุ่น แล้วป้าก็เลยลอง ลอง ลองลงคลิปดู พอดีเข้ากลุ่ม เข้าไปในไลน์กลุ่มกับอาจารย์เสน อาจารย์เสนเสนลินทร์ แล้วก็ ลูกหมูสตอรี่ ลูก ลูกชายเขาน่ารักมาก อยากจะฟัดมาก ถ้าอยู่ใกล้ป้า ป้าจับฟัดพุงเลยอะ แรงบันดาลใจที่ป้าได้มาจาก ป้าเห็น ป้าเห็นอาจารย์เสนมาตั้งแต่วันแรกที่เขาลงกกอก แล้ว <coughs> เขา ป้าสงสัยอยู่แล้วว่าผู้ชายคนนี้เสียงเพราะจังเลย เสียงเพราะ คอนเทนต์ของเขาดีมาก คือการนำเสนอที่ ที่ดีอ่ะ ดีและชวนฟัง ป้าอยากทำอย่างนั้นนะ แต่ป้าทำไม่เป็น ป้าไม่รู้จะทำยังไงเนาะ ต้องค่อยๆเรียนรู้ไป ส่วนลูกหมูสตอรี่เนี่ย ป้าท้อแล้วนะ จนเขาบอกว่าให้ป้าลุกขึ้นสู้ ป้าก็สู้ ป้าก็เลยลองทำขึ้นมาอีก จนตอนเนี้ย ยอดซับป้าก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง คนแล้วนะ ก็ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดชมและกด ติดตามป้า แต่อย่าข้ามผ่านเยอะนะคะ ช่วยดูให้สักครึ่งหนึ่งหรือจบก็ยังดีนะคะ จะได้ยอดชั่วโมงหน่อย เพราะยอดชั่วโมงป้าไม่ขยับเลย ยอดชั่วโมงไม่ขยับ ส่วนเรื่องอาจารย์เสนเนี่ย ป้าติดตามเขาทุกคลิป ที่แต่อย่าให้ป้าเล่านะว่าคลิปไหนบ้างเพราะป้าเป็นคนที่เล่าย้อนไม่เป็น ป้าติดตามไป ป้าจะเข้าไปดูซะส่วนใหญ่ ส่วนมากจะไม่ค่อยคอมเมนต์ น้อยครั้งที่ป้าจะคอมเมนต์ แต่ป้าจะเข้าไปดูไปศึกษา ไปดูวิธีการพูด วิธีการนำเสนอของอาจารย์ แล้วก็ วันแรกที่ป้ารู้จักช่องอาจารย์เสนศินรินทร์คือตอนที่ เขาลงไปกกอก แล้วเขา ยังไงล่ะ นั่งอยู่ร้านคุณกิเนาะ ร้านคุณกิ แล้วก็ออกกล้อง ออกกล้องโชว์ โชว์ โชว์หน้าตัวเอง กับ บ่าวต้น บ่าวต้นนี่ก็ป้าก็ติดตามมาตั้งแต่แรกเหมือนกัน ตั้งแต่ ลงไปครั้งแรกที่ตั้งมีเต็นท์น่ะเนาะ ชอบวิธีการนำเสนอของอาจารย์เสน ชอบวิธีนำเสนอของแอดชิด พี่อ๋อ พี่อ๋อนี่นำเสนอดีนะ แต่หัวข้อเขาแรงไปหน่อย แต่ก็ดี คนปากกับใจตรงกันนะเนาะ เขาก็จะเป็นแบบนั้น บ้านป้าก็เป็นนะ แม่เจ้าแฝดเนี่ย แม่ แม่เด็กที่ป้าเลี้ยงอยู่เนี่ย แม่หลานสาวป้าเนี่ย แม่เจ้าแฝด นั่นก็เหมือนพี่อ๋อเลย เหมือนคุณอ๋อดี ดี ไอ วาย เลย พูดจาผงผาง แต่คนคนนี้พูด พูดจาผงผางก็จริง แต่ถามว่าคิดยังไงพูดอย่างนั้น เป็นคนผงผาง คนตรงๆ คิดปุ๊บพูดเลย ไม่ต้อง ไม่ต้องตรอง พูดออกมาเลย ชอบก็คือชอบ ไม่ชอบก็คือบอกไม่ชอบ เนี่ย นี่ นี่คือ เอกลักษณ์ของเขา เอกลักษณ์ของพี่อ๋อ อ๋อ ดี ไอ วาย แล้วก็ส่วนแอดชิดเนี่ย พอดีเป็นแฟนเขาเป็นคนบ้านเดียวกับป้าเนาะ น้องต้นอ้อยต้นอ้อ ป้าก็ติดตามอยู่ แอดชิดนี่ป้าตามมาตั้งแต่ไอกาอิ ช่องแรกเลยนะ ช่องแรกที่ป้าติดตามนี่คือช่องบ่าวหอม บ่าวหอม บ่าวหอมแล้วก็มา มารู้จักไอกาอิก็วันที่เอารถแห่ลงมา โอ้ป้าเต้นอยู่หน้า หน้า หน้าจอเลยอะ อืม ก็มาพูดให้ฟังถึงแรงบันดาลใจ นี่แหละป้าได้แรงบันดาลใจมาจากบ้านกกอก มาจากอาจารย์เสน มาจากลูกหมูสตอรี่ และที่หลักๆเลยคือจากป้าแตน ป้าแตนเขาทำ YouTube ครั้งแรกเขาก็ไม่รู้เรื่องอะไร และเขาก็ไม่เป็น แต่เขาเก่งตรงที่เขาอ่านภาษาได้ เขาอ่าน อ่าน อ่าน อ่านออกเขียนได้ และอีกอย่างเขาก็เก่ง อ่านภาษาได้เนาะ เขา เขาเรียนสูงอะเนาะ เขาเก่ง เป็นผู้หญิงที่แกร่ง เป็นผู้หญิงที่สตรองมาก รับได้ทุกสถานการณ์ เป็นผู้หญิงที่ร้องไห้ยาก ในขณะที่ลุงพลนิดนึงก็ร้อง ลุงพลเป็นคนที่สะกิดใจไม่ได้เลย ร้อง นะแต่ก็ยังดียังมีผู้หญิงแกร่งอย่างป้าแตนยืนอยู่ข้างๆป้าพูดถึงผัวเมียคู่นี้ทีไรป้าละมันจุก อืมแรงบันดาลใจของป้าเนี่ยที่มาจากป้าแตนเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า เขาสอนเขาให้คนข้างๆเขา คือคนที่ ที่คำว่าเพื่อนเนาะ คำว่า คำว่าเพื่อนเนี่ย รักเพื่อนมากก็อยากให้เพื่อนมีอาชีพ ด้วยการที่ให้เพื่อนเปิดเปิดทำ ทำ YouTube แล้วผลที่สุดเพื่อนก็ เอาวิชา ที่ YouTube สายลุงพลสอน และววิชาที่ป้าแตนผลักให้ทำ มาหักหลังเขามาโจมตีเขา นะ เนี่ยป้าก็ไปเรื่อยเลยพอพูดไม่มีหัวข้อปุ๊บป้าก็ไปเรื่อยเลย แล้วก็แรงบันดาลใจเนี่ยที่ป้าที่ป้าเป็นป้าท้อนะแรกๆเนี่ยป้าท้อป้ามีคนติดตามแค่ไม่กี่คนสิบกว่าคน อะไรเงี้ยป้าท้อ ป้าก็จะเลิกแล้วจะไม่ทำแล้วลูกหมูสตอรี่บอกว่าให้ป้าสู้ให้ป้าทำ ป้าทำไปเถอะเขาว่านะอ่ะป้าก็ทำป้าก็ลองฮึดขึ้นมาอีกรอบ พอฮึดขึ้นมาแล้วป้าก็ได้ก็ค่อยๆทำไปไม่มีคลิปอะไรลงก็คลิปทำกับข้าวบ้างเป็นบางวัน เพราะส่วนมากเวลาป้าจะทำกับข้าวป้าทำเลยป้าไม่ได้ตั้งแบบ อะไรล่ะไม่ทันคิดว่าจะต้องถ่ายจะต้องอะไรอย่างเงี้ยอยากทำคอนเทนต์ที่มัน มันหลากหลาย ก็ทำไม่ได้เพราะป้าไม่ได้ออกไปไหน ไม่ได้ออกจากบ้านเพราะป้าเป็นภูมิแพ้ป้าไม่กล้าออก ป้าก็ได้แต่อยู่บ้านเนาะ ทำอยู่ในบ้านเนี่ย ทำคลิปอยู่ในบ้าน เพราะวันๆป้าไม่ได้ไปไหนเลยนะป้าอยู่แต่ในบ้าน ตอนเนี้ย จากวันนั้นจนถึงวันนี้ยอด ยอดยอด ยอดผู้ติดตามป้า หนึ่งร้อยสิบสองคนแล้วนะก็ต้องขอขอบคุณ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณที่เข้ามาชมเข้ามากดไลค์เข้ามากด ติดตาม ขอบคุณ ที่ มีน้ำใจให้กัน นะคะ ไม่ว่าป้าจะไปไลฟ์สดไอ้เข้าไปไลฟ์สดช่องไหนอย่างช่อง ลูกหมูสตอรี่เขาก็แนะนำ เขาก็แนะนำ ทุกบ้านให้ติดตามป้าด้วย ช่องยายจอย เขาเรียกอะไรไม่รู้ว่าป้าก็เรียกไม่เป็นที่ว่าเวลาเขาแนะนำว่า ฝากฝากช่องป้าพรด้วยนะป้าพรทิพย์นะ ป้าเปลี่ยนจากป้าพรเป็นพรทิพย์เป็นชื่อเต็ม เป็นชื่อเต็มของป้าคือป้าพรทิพย์ป้าชื่อพรทิพย์เนาะ ก็เป็นชื่อเต็มของป้า เนี่ยช่องยายจ่อย ช่องแม่สายพิน ช่องคุณ คุณลอม ป้าเข้าไปหลายช่องนะ บางทีป้าเข้าไปดูเขาคุยเขาไลฟ์สดอะไรเงี้ย ป้าก็ไม่ได้คอมเมนต์ ช่องน้องเอส ช่องลัก ลักษมน ลักษมนใช่ไหม ลักษมน ช่องยายวัน โอ้ยเยอะแยะ อืม ช่องน้องขวัญเนี่ย ไม่รู้ทำไมป้าคอมเมนต์ไม่ได้ ตอนเวลาเขาไลฟ์สดนะ คอมเมนต์ใน ในคลิปได้นะ แต่คอมเมนต์ไลฟ์สดเนี่ยมันไม่ขึ้น ก็ไม่เข้าใจว่าเพราะอะไร เดี๋ยวต้อง ต้องลอง ลองดูใหม่ว่ามันจะขึ้นไหม แต่ป้าคอม ป้าเข้าไปดูแล้วป้าคอมเมนต์หลายรอบแล้วมันไม่ขึ้น ไม่ขึ้น เพราะอะไร เพราะว่าป้าลองคอมเมนต์เข้าไปหลายๆข้อความเลยนะ คอมเมนต์ คอมเมนต์เข้าไปแล้วป้าก็กลับมา กลับ กลับมาหน้าหลักหน้าจอใหม่ แล้วป้าเข้าไปดูใหม่ มันไม่มีคอมเมนต์ป้าขึ้นเลยอะ่ะ ก็ไม่รู้ทำไม ไม่เข้าใจ ส่วนแรงบันดาลใจวันนี้ป้าก็ดีขึ้นเยอะ ป้าก็ทำคลิปไปเรื่อยๆ บางทีนั่งคุยนั่งเล่นกันกับน้องๆเนาะ กับน้องๆกับลูกๆหลานๆป้าก็ ก็ถ่ายลงหน่อยนึงหน่อยนึงอย่างเงี้ย ไม่กล้าถ่ายยาว ถ่ายยาวมากแล้ว เวลาเข้ามาชมมาดูกันบางคนกระโดดข้ามไปเงี้ยป้าก็ใจหาย อยากให้ดูให้จบสักนิด สักครึ่งนึงก็ยังดีป้าจะได้ยอดไลค์เอ้ยจะได้ยอดชั่วโมงเนาะ แล้วป้าจะจะจะไลฟ์สดป้าก็ทำไม่เป็นอ่ะเขาให้ป้าเข้าไปที่ ป้ากดเข้าไปแล้วเข้าไปไลฟ์สด YouTube แล้วก็เข้าไปเปิดบัญชี เปิดบัญชีใส่อีเมลใส่อะไรป้าทำเรียบร้อยหมดหมดแล้วสรุปเข้าไม่ได้ ก็ยังเข้าไลฟ์สดไม่ได้ อืม นี่อยู่คนเดียวเหงา เหงา ไม่มีใคร มีแต่เต้าตัวเล็กยังไม่ตื่น เขาไปทำงานกันหมดแล้ว ป้าตื่นมาก็เขาไปทำงานวนวันนี้ป้าตื่นสาย ตื่นมาปุ๊บหยิบโทรศัพท์ดูก่อน แล้วก็เข้าไปชมแต่ละช่องละช่อง แล้วก็ลุกขึ้นมาอาบน้ำ แล้วก็มานั่งตรงเนี้ย <laughs> จิบกาแฟไปด้วย คุยไปด้วย นี่ก็สิบกว่านาทีแล้ว เหงื่อออกแล้วเนี่ย ร้อนแล้ว ป้าเป็นคนขี้ร้อน อืม สิบกว่านาทีก็ไม่รู้จะคุยอะไร ก็คุยได้แค่เนี้ย แค่แรงบันดาลใจของป้าเนี่ยมาจากใครแค่นั้นแหละ แต่ป้าก็คุยไม่เป็น คุยไม่ละเอียด พอคุยแล้วมันชอบนอกเรื่องไป รูดรูดรูดอีกหน่อย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวไว้ก่อน ป้าจะ จะจดลงสมุด จดลงในสมุดเนาะ ว่าป้าจะพูดอะไรมั่ง บางทีป้าคิดมาเนี่ย พอมาถึงตรงเนี้ย ป้าลืม นึกไม่ออกหรอกว่าตัวเองจะคุยอะไร จะพูดอะไร แม้กระทั่งจะกินกาแฟนะยังลืมเลย อยากไลฟ์สดอะ อยากคุยกับเพื่อนๆ แต่ก็ทำไม่เป็น เดี๋ยวจะลองเข้าไปใหม่ จะลองเข้าไปดูใหม่ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ สิบกว่านาทีละ ยาวกว่านี้เดี๋ยว เดี๋ยวโดนกระโดดข้ามหมด <laughs> อืม คลิปนี้แค่นี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ